ช่วงเกรียนไปกินไปกับไส้กรอกซีพี
โอ้โหแกแกแก
ฮะ
ดูนู่นสิ
เฮ้ยน้องเขาเป็นลมแดดหรือเปล่าหรือเขาโดนไฟดูดอะไปช่วยเขากันนะ
ไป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 เร็วเร็วนี่ใช่น้องผีประดุกที่อยู่ในคลิป YouTube ป่ะครับ
ใช่ค่ะ แกรู้จักเขาด้วยเหรอคนอย่างแกไม่น่าเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์ก เฟซบุ๊ก อินสตาแกรม
แกไม่รู้อะไรซะแล้วน้องคนนี้เขาดังมากในโลกของ YouTube
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี
เกรียนมากเลยอะน้องคะสอนพี่สองคนเต้นหน่อยได้มีคะ
ใช่
ได้ค่ะ วันนี้เราจะเน้นข้างซ้ายนะคะ
เริ่ม
ใช่
ค่ะ
ไปกันเลยค่ะ ซ้ายค่ะ
ซ้าย
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี
เหนื่อยมากเลยพักหาอะไรกินก่อนนี่เลยไส้กรอกชิคเก้นแฟรงค์
โอ้โหหอมกลิ่นลมควันนี่ต้องเป็นไส้กรอกของซีพีแน่นอนเลย
ถ้าอยากกินอีกซื้อที่ไหนอะคะ
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาได้เลยค่ะ
งั้นกินเลยครับ ถ้ากินอิ่มแล้วครับอยากให้น้องเนี่ยสอนพี่สองคนเต้นแบบเมื่อกี้แต่ว่าขอเกลี้ยงกว่าเดิมนะครับ
ได้เลยค่ะพี่ เรามาเต้นตรงนี้นะคะ
ได้เลย
ค่ะ
ผมรักเมืองไทยแล้ว
เฮ้ยแก น้องเขาเท้าไฟดีว่ะ
หมายถึงว่าน้องเขาเต้นเท้าไฟเหรอ
ใช่น้องเขาเท้าไฟอยู่ตรงเนี้ยหนีกันเถอะก่อนที่น้องเขาจะผิดคอนเซ็ปต์เท้าไฟ
บาย
บาย สนับสนุนโดย เกรียนไปกินไปง่ายๆไม่หิวกับไส้กรอกซีพี
ชอบตุกตุกชอบเที่ยว